สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมนะครับ TUTA Farm สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงว่าเอาหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับสับหยาบๆนะครับ ให้งัวกินนะครับ ผมว่างัวกินดีบ่นะครับ เดี๋ยวสิให้แม่นะครับ ยกไปให้เบิงเลยนะครับ ผม นี่ครับผม เบิ่งนะครับ ว่ามันสิกินดีบ่นะครับ
อย่าฟ้าว
นี่ครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนนะครับ สับหยาบๆนะครับ ผม อันหญ้านี่อายุโดนไปนี่แม่ค่อยเอามาสับให้งัวกินครับ
5 สัปดาห์
5 สัปดาห์มันเดือนกว่านะครับ ผม แล้วอันนี้คือสับหยาบๆแม่นบ่ครับ
แม่น
มานี่เอาหยิบขึ้นมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งแหน่เอาสับประมาณไหน อันนี้คือสับประมาณนี้นะครับ สับหยาบๆนะครับบ่ต้องละเอียดหลายนะครับก็กินดีคือกันนะครับ อันนี้คือช่วงหน้าแล้งนะครับแต่งัวยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับว่ามันกินดีบ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับ คือตัวพุ่นนะครับ ว่ามันสิกินดีบ่นะครับ เดี๋ยวสิให้แม่นะครับแล้วเทให้เบิ่ง แล้วตามแม่มาเด้อครับ อันนี้ก็เป็นแม่ม่านนะครับท้องนะครับน่าจะคลอดไวๆนี่นะครับ ผม เพื่อนๆสังเกตเบิ้งนะครับว่าหญ้าเดือนกว่าๆนะครับเขาสับหยาบๆนะครับ ให้งัวกินนะครับ แล้วผลปรากฏว่ามันกินดีบ่นะครับ เพื่อนๆก็ รับชม เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะ เฮากับบ่ได้มาโฆษณาเกินจริงนะครับเฮาก็เฮ็ดให้เห็นนะครับ อันนี้คือหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ลักษณะคือจังปากช่องหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันผลผลิตหลายกอนะครับ ผม นี่ครับ มันกินดีนะครับ ผม เดี๋ยวสิพากลับไปเบิ่งสามตัวนั่นนะครับ ผม กินดีแห้งนะครับพี่น้อง กินเหล้ากับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี อันผมก็ต้องบอกก่อนด้วยครับว่าสวนผมฟาร์มผมนะครับกับบ่ได้เน้นหัวอาหารนะครับ ให้เน้นหญ้าเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เลี้ยงงัวนะครับ อยู่ประมาณ ทั้งหมด8ตัวนะครับ แล้วก็กำลังจะออกกำลังจะคลอดอีก2นะครับ แล้วก็แม่ม่านอีก1นะครับ ผม นี่ครับเบิ่งครับว่ามันกินดีบ่นะครับ กินแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับผม อันนี้นะครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ เบิ่งครับ เบิ่งมันยามกินนะครับผม ครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้กะพอแค่นี้ก่อนนะครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็อัปเดตคลิปต่างๆ ให้กับพ่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับ